หน้าที่เราคือทำยังไงก็ได้ให้ความรู้สึกเบื่อนั้นน่ะ turn over มากลายเป็นความสัมพันธ์ที่ spark ขึ้นอีกครั้งให้ได้หนึ่งข้อแรกเลยนะครับ พูดให้ความรู้สึกเขา ว่าเราชื่นชมเขาแสดงความพึงพอใจที่ได้มีเขาอยู่แสดงออกซึ่งความพึงพอใจคือ gratitude คือการขอบคุณนะครับแสดงความซาบซึ้งดีใจที่ฉันมีเธอดีใจที่ที่เธออยู่ตรงนี้กับฉันคำพูดเหล่านี้เป็นกำลังใจให้กับผู้ชายที่เขาอยากทำอะไรให้ผู้หญิงที่เขารักอย่าลืมนะครับเขายังรักผู้หญิงคนนี้อยู่แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ชายอยากได้คือการที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นฮีโร่ในสายตาผู้หญิงเหมือนกันถ้าเขาไปอยู่กับเมียน้อยคุณต้องรู้ก่อนว่าเมียน้อยอ่ะมันทำยังไงมันทำงาน mechanism ของเมียน้อยมันคิดยังไงเมียน้อยคือคนที่ยอมรับได้ในทุกสิ่งที่ผู้ชายต้องการ นอกจากความใหม่แล้วอะ ถ้าผมถามนิดนึงเมียน้อยทำตัวน่าเบื่อผู้ชายมันก็ไม่อยู่วะ เออจริงๆถ้าเมียน้อยไม่น่าเบื่อถ้าทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะถ้าทำตัวจู้จี้จุกจิกอะถ้าทำตัวรับไม่ได้ในสิ่งซึ่ง ผู้ชายเข้ามาหาแล้วได้แต่พูดให้น่าเบื่อมันไม่ใช่อย่างนั้นดังนั้นครับคุณแอร์ถ้าโอกาสวันนี้ยังมีอยู่การชมด้วยความซาบซึ้งใจมีแสดงความยอมรับได้ในความเป็นเขานะผมจะบอกไว้ในหนังสือสื่อสารไงโดยเจอคนรักก็คือ ทรี เอ acceptance คือการยอมรับอ่า appreciate คือการแสดงความซาบซึ้งใจนะครับ acknowledge คือการบอกให้เขารู้ คุณต้องมาจากหัวใจจริงๆในสิ่งที่คุณจะพูดให้พูดในช่วงเวลาตอนค่ำนะตอนค่ำช่วงสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มเวลาก่อนจะนอนด้วยกันสองคุณไม่ต้องสนใจครับว่าเขาจะคุยกันยังไงหน้าที่เราข้อสองคืออย่าทะเลาะอะไรก็ตามที่มันสุ่มเสี่ยงจะไปหาเรื่องทะเลาะอย่างเช่นการเห็นเขาคุยโทรศัพท์หรือแชทไลน์หรืออะไรก็ตามกับคนอื่นหรือเรื่องน้อยๆเรื่องที่ทะเลาะกันเป็นประจำก็ได้ เลิกทะเลาะหยุด ช่วงนี้นะครับขอกรุณากันอย่ามีอีกไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ห้ามโอเคไหมถ้าจะทะเลาะหลีกเลี่ยงเปลี่ยนเรื่องจริงๆโค้ชคิดว่ามันเป็นสิบสิบข้อในหัวเลยอะแต่ว่าโอเคถ้าพูดแล้วยาวมากแล้ว สามพยายามโฟกัสในเรื่องของการที่เขาเป็นสามีที่ดีตลอดเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันขอบคุณนะที่เคยอยู่ด้วยกันร่วมหัวจมท้ายกันดูแลลูกด้วยกันนะขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกเป็นวันที่ดีในตลอดเวลาเออฉันเข้าใจบางทีฉันทำตัวไม่ดีไปฉันก็เสียใจและฉันก็อยากจะให้มันเป็นเหมือนเดิมแต่พูดแบบนี้ไม่เอาซีเรียสไม่เอาทะเลาะกันไม่เอารั้งโอเคป่ะไม่รั้งกันนะครับผมขอแค่สามข้อง่ายๆก่อนยี่สิบเอ็ดวันพอ
ค่ะ ทุกวันเหรอคะ
ทุกวันชมเนี่ยนะบางทีไม่จำเป็นต้องก่อนนอนก็ได้บางทีตอนตอนกลางวันก็ได้อย่างเช่นเขาทำอะไรให้คุณสมมุติว่าเขาทำกับข้าวให้หรือไปรับลูกที่โรงเรียนอ่าคุณก็บอก
อืม
เออเนี่ย อืมไม่รู้จะอยู่ยังไงเลยเนี่ยถ้าไม่มีเธอคอยดูแลพวกเราเนี่ยนะ เออภูมิใจอ่ะเธอเป็นคุณพ่อที่ดีแล้วกอดเขา
อืม
หนึ่งในสิ่งที่ผู้ชายไว้ตัดสินผู้หญิงนะ ผู้หญิงทุกคนฟังทางนี้คือการสัมผัส การสัมผัสที่โอเคจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้รักจริงๆนะครับและเขาอยากรู้สึกว่ารักเขาเขาไม่อยากทอดทิ้งผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกซาบซึ้งในตัวเขาได้อะแล้วแล้วอยากสัมผัสเขาอะเขาจะรู้สึกผูกพันได้ง่ายมากจริง detail มันมีเยอะมากอะคนแนะนำให้ไปฟังหนังสือเสียงรักไม่รู้เบื่อ เอาไปฟังประกอบควบคู่ในนั้นจะมีเทคนิคอยู่ห้าสิบเอ็ดเทคนิคเมื่อกี้ที่ที่โค้ชย้ำข้อสามขออีกนิดนึงมันเป็นการสะกดจิตอีกทางหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการสะกดจิตทางอ้อม คนเรามักจะทำตามความคาดหวังของคนถ้าคุณบอกว่าเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนอย่างนั้นเขาเป็นคนนี้บ่อยครั้งแล้วคนประเภทนี้จะยอมเป็นในสิ่งที่คุณตั้งใจเขาเป็น นี่คือจิตวิทยาแหละ